ก็สวัสดีอีกครั้งนะครับวันนี้ก็ เราจะมาพูดถึงรายวิชานะครับหรือข้อกฎหมายที่จะเอาไป ใช้หรือเอามีความรู้เพื่อเอาไปใช้ในการ สอบ รับราชการนะครับในตำแหน่งของปลัดอำเภอนะครับปลัดอำเภอนะครับอีกวิชาหนึ่งก็คือกฎหมายหนึ่งก็คือพระราชบัญญัตินะครับโรงรับจำนำปี 2515 นะครับปี 2515 นะครับปี 2515 นะครับตรงนี้นะครับ ปี 2515 นะครับ โรงรับจำนำนะครับโรงรับจำนำก็เป็นกฎหมายหนึ่งนะครับในกฎหมายที่เราจะต้องมีความรู้นะครับเอาไปใช้นะครับเอาไปใช้ในการสอบนะครับว่า ความรู้เรื่องของคำนิยามเรื่องของเกี่ยวกับดอกเบี้ยคณะกรรมการอำนาจหน้าที่นะครับแล้วก็ เจ้าหน้าที่หรือผู้ปฏิบัติก็ต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างนะครับโทษนะครับเกี่ยวกับโรงรับจำนำนะครับในกรณีที่ คิดดอกเบี้ยเกินไม่ปฏิบัติตามหน้าที่หรือในกรณีที่ รับของโจรมาก็ต้องมีโทษนะครับ ในการปฏิบัติหน้าที่นะครับในการดำเนินการตามกฎหมายนะครับเรื่องเกี่ยวกับโรงรับจำนำอันดับแรกนะครับสไตล์ของการสอนหรือการแนะนำนะครับการเรียน เกี่ยวกับข้อกฎหมายทุกข้อกฎหมายของพี่นะครับที่จะแนะนำเรื่องของสโคปก่อนว่าสิ่งที่น้องจะต้องเจอในเรื่องของพระราชบัญญัติโรงรับจำนำปี 2505 เนี่ยครับน้องจะต้องเจออะไรบ้างสิ่งไหนที่น้องจะต้อง รู้สิ่งไหนที่น้องจะต้องนำไปใช้ ในการเจอในห้องข้อสอบบ้างที่ออกบ่อยๆนะครับตรงนี้นะครับเราจะมาพูดกันในเรื่องของสโคป เกี่ยวกับ ประเด็นต่างๆใน พระราชบัญญัติโรงรับจำนำนะครับอันดับหนึ่งนะครับอันดับหนึ่งนะครับ อันดับหนึ่งก็คือคำนิยาม คำนิยามครับคำนิยามของโรงรับจำนำมีอะไรบ้างนะครับหมายถึงอะไรบ้างรับได้เท่าไหร่ไม่เกิน100,000การทำธุรกรรม1 2 3 4ก็มีเรื่องของคำนิยามโรงรับจำนำการ จำนำครับ ผู้รับจำนำก็ดีผู้ปฏิบัติก็ดีผู้ได้รับอนุญาตก็ดีได้ตรวจก็ดีนะครับส่วนใหญ่ เนี่ยจะมีคำนิยามของตัวพระราชบัญญัตินี้ส่วนใหญ่จะอยู่ในตัวของมาตรา 4กันนะครับเรื่องของคำนิยามต่างๆนะครับคำนิยามต่างๆนะครับตรงนี้ คำนิยามต่างๆอย่างเช่นผู้รับจำนำหมายถึงโรงรับจำนำหมายถึงทรัพย์จำนำหมายถึงเจ้าพนักงานผู้รับจำนำตามอนุญาตหมายถึงรัฐมนตรีหมายถึงอย่างเงี้ยครับต้องรู้ไว้นะครับรู้ไว้ก็เป็นข้อมูลนะครับในการ เอาไปใช้ใน กรณีการออกข้อสอบได้นะครับว่าในกรณีเท่าไหร่ยังไงนะครับ นะ <coughs> ต่อไปเมื่อเรารู้คำนิยามปั๊บ มันจะมี คนหนึ่งก็คือเรื่องของ คณะ กรรมการ เขาเรียกว่าคณะกรรมการควบคุม โรงรับจำนำ คณะกรรมการควบคุมโรงรับจำนำมีใครบ้าง นะครับมีอำนาจหน้าที่อะไร อำนาจหน้าที่อะไรบ้างนะครับก็มีเรื่องของเกี่ยวกับการกำหนดพื้นที่ มีใครบ้างก็มีปลัดกระทรวงนะครับอธิบดีต่างๆนะครับ1 2 3 4อำนาจหน้าที่เรื่องของกำหนดพื้นที่การกำหนดจำนวนนะครับการเพิกถอนการอนุญาตอะไรก็แล้วแต่นะครับอำนาจหน้าที่ของเกี่ยวกับคณะกรรมการโรงรับจำนำการเพิกถอนใบอนุญาตนะครับการพักใบอนุญาตอะไรเงี้ยครับ อะไรเนี่ยครับประมาณนั้นอำนาจของเขามี1 2 3 4นะครับการยกเลิกนะครับการยกเลิกใบอนุญาตแล้วแต่นะครับ อันนี้คือค่ากรรมการหน้าที่เขา1 2 3 4นะครับต่อไปเมื่อมีโรงรับจำนำมีคำนิยามมีคณะกรรมการก็ต้องมี โรงรับจำนำโรงรับจำนำก็ต้องมีผู้ขอ ก็คือคุณสมบัติ ของผู้ขอใบอนุญาต คุณสมบัติก็คืออะไรบ้าง1 2 3 4จะเรียนรู้กันนะครับเมื่อคุณสมบัตินะครับต่อไปเมื่อเราได้ ใบอนุญาตแล้วเราก็มาดูถึงเกี่ยวกับ ใบอนุญาตนะครับ เมื่อได้ใบอนุญาตแล้วนะครับเราก็ต้องมีหน้าที่ในการทำเช่นเรื่องของเกี่ยวกับอายุ ของใบอนุญาตมีเท่าไหร่นะครับมีกี่เดือนกี่ปีนะครับใบอนุญาตนะครับการปฏิบัตินะครับเมื่อใดเราอนุญาตแล้วคุณต้องปฏิบัติอย่างไรบ้าง ต้องปฏิบัติหน้าที่ยังไงบ้างนะครับเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่เมื่อได้ใบอนุญาตคุณต้องทำยังไงนะครับเมื่อปฏิบัติหน้าที่นะครับตรงนี้ นะครับต่อไป เมื่อมีการจำนำของสินค้าต่างๆสิ่งที่คุณจะต้องรู้ก็คือเรื่องของอัตราดอกเบี้ย อัตราดอกเบี้ยครับ คุณจะต้องปฏิบัติตามพรบโรงรับจำนำว่าคุณจะคิดอัตราดอกเบี้ยได้เท่าไหร่นะครับได้เท่าไหร่นะครับ และไม่เกินเท่าไหร่ถ้าคุณเกินคุณก็มีโทษนะครับมีโทษนะครับโทษความผิดเกิดขึ้นนะครับอัตราดอกเบี้ยนะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับก็คือถ้าไม่เกินต่ำกว่านะครับต่ำกว่า 2,000 คิดดอกร้อยละ 2% ต่อเดือนถ้าเกิน 2,000 ก็คือเกิน 2,000 ก็คิดในอัตรา 1.25% ต่อเดือนอ่ะนี้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยววิธีการคิดเรามาว่ากันนะครับตรงนี้นะครับต่อไป เมื่อมีดอกเบี้ยปั๊บสิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือข้อห้าม การโรงรับจำนำจะมีข้อห้ามของการจำนำนะครับเช่นของส่วนราชการสิ่ง เขาเรียกว่าทรัพย์สินของส่วนราชการสิ่งที่ต้องสงสัยว่าจะได้มาด้วยทุจริตอะไรก็แล้วแต่นะครับ1 2 3 4นะครับเขาเรียกว่าข้อห้าม ห้ามทำนะครับห้ามข้อห้าม ข้อห้ามนะครับข้อห้าม เกี่ยวกับโรงรับจำนำต้องห้ามทำ1 2 3 4ถ้าทำมีโทษนะครับมีโทษ ต่อไปเมื่อถ้าใครไปปฏิบัติตามข้อห้ามหรือไม่ปฏิบัติตามคณะกรรมการสั่งก็ดีนะครับ1 2 3 4จะมีโทษนะครับโทษ นะครับโทษจะแบ่งเป็นทั้งหมด3ส่วนเหมือนกันก็คือเรื่องของเกี่ยวกับใบอนุญาต ดอกเบี้ย และโทษเกี่ยวกับการปฏิบัติ การปฏิบัติก็คือเรื่องเกี่ยวกับการไม่มีใบควบคุมไม่มีสมุดไม่มีเอกสารอะไรเลยเกี่ยวกับสินค้านั้นๆก็มีโทษเหมือนกันนะครับ ดอกเบี้ยถ้าคุณคิดดอกเบี้ยราคาเกินกว่าตัวพระราชบัญญัติกำหนดคุณก็มีโทษใบอนุญาตถ้าคุณไม่ได้รับใบอนุญาตหรือถูกเพิกถอนหรือพักอนุญาตแล้วคุณประกอบกิจการอยู่ก็มีโทษเหมือนกันนะครับตรงนี้นะครับต่อไปสิ่งสำคัญที่ออกบ่อยๆก็คือค่าธรรมเนียม นะครับตรงนี้ครับ นะครับสิ่งที่น้องต้องรู้เรื่องของโรงรับจำนำตั้งแต่คำนิยามคณะกรรมการนะครับคุณสมบัติของผู้ขอใบอนุญาตนะครับแล้วก็ใบอนุญาตอายุการปฏิบัติหน้าที่ดอกเบี้ยข้อห้ามนะครับโทษแล้วก็ค่าธรรมเนียม นะครับในสิ่งเหล่านี้นะครับสิ่งที่น้องจะต้องนำไปใช้นั่นเองนะครับในเรื่องของเกี่ยวกับโรงรับจำนำนะครับตรงนั้นเราจะมีเนื้อหาตัวพระราชบัญญัติจะค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งนะครับเยอะนิดหนึ่งมันเยอะนิดหนึ่งนะครับ ถ้าใครเรียนมาแล้วนะครับผ่านมาแล้วก็ค่อนข้างจะโอเคนะครับตัวนี้นะครับเนาะสไตล์ของพี่จะสอนประมาณนี้นะครับให้เห็นถึงเกี่ยวกับเนื้อหาทั้งหมดว่าน้องจะต้องเจออะไรบ้างนะครับเพราะบางพระราชบัญญัติจะไม่มีคณะกรรมการก็ดีบางพระราชบัญญัติจะไม่มีดอกเบี้ยก็ดี อะไรครับจะไม่มีโทษนะครับน้องต้องดูเรื่องของเกี่ยวกับให้ดีนะครับว่าแต่ละพระราชบัญญัติที่น้องศึกษานะครับมีข้อจุดเด่นจุดด้อยอะไรบ้างนะครับจุดเด่นจุดด้อยอะไรบ้างแล้วก็นำไปใช้นะครับนำไปใช้ สิ่งที่ออกข้อสอบบ่อยๆนะครับบ่อยๆก็คือเรื่องของเกี่ยวกับหนึ่งก็คืออาจจะเป็นเรื่องของคำนิยาม แต่เล่นนะครับเล่นคำนิยามนะครับ ว่าจำนำได้หรือการแลกเปลี่ยนธุรการเนี่ยเท่าไหร่ไม่เกินเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะเป็น 100,000 บาทเนาะ ต่อไปก็คือคณะกรรมการคณะกรรมการประกอบไปด้วยใครบ้าง มีอำนาจหน้าที่อะไรนะครับ ตรงนี้ ต่อไปก็คือเรื่องของเกี่ยวกับดอกเบี้ยเพราะมันเป็นเรื่องของ กฎหมายเฉพาะที่มันมีเรื่องดอกเบี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับโรงรับจำนำดอกเบี้ย แล้วก็ค่าธรรมเนียม ที่ออกข้อสอบบ่อยๆนะครับค่าธรรมเนียมในกรุงเทพเท่าไหร่ต่างจังหวัดเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับค่าธรรมเนียมนะครับตรงนี้นะครับ สิ่งที่ออกข้อสอบบ่อยๆนะครับถ้า หยิบประเด็นอย่างเงี้ยออกข้อสอบถามปั๊บเรื่องค่าธรรมเนียม บทลงโทษเรื่องของเกี่ยวกับดอกเบี้ยคำนิยามของเนี่ยน้องจะต้องรู้นะครับน้องจะต้องรู้อัตโนมัติคือต้องคุยกับคนอื่นรู้เรื่องเวลาเราอ่านหนังสือนะครับตรงนี้นะครับ นี่ก็คือเขาเรียกว่าไมด์แมปของพี่จะทำประมาณนี้ก่อน นะครับเวลาเรารู้เราจะตอบได้ครับอ๋อคำนิยามไม่เกินแสนคณะกรรมการมีประมาณ7คนคุณสมบัติมีอายุเท่าไหร่นะครับใบอนุญาต1ปีการปฏิบัติหน้าที่เท่าไหร่ดอกเบี้ยต่ำกว่าวัตถุการต่ำกว่า 2,000 2% สูงกว่า 2,000 จะเป็น 1.25% ต่อเดือนอะไรครับโทษมี3ส่วนใบอนุญาตดอกเบี้ยการปฏิบัติค่าธรรมเนียมอะไรเงี้ยเราสามารถตอบได้ โป๊ะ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 นะครับตรงนี้นะครับ อันนี้คือ mind map ของพี่เอง นะครับ ใครจะมีสไตล์การเขียนหรือเวลารู้ว่าอะไรคืออะไรเนี่ยเราสามารถตอบได้ที่ผมบอกว่าตอบได้แล้วก็ ดำเนินการคล้ายๆกับเอาไปใช้กับวิชาอื่นได้นะครับวิชาอื่นได้นะครับ แล้วแต่สไตล์นะครับไม่ได้บังคับไม่ได้อะไรมากมายแต่เวลาน้องจับใจความสิ่งที่น้องต้องรู้คืออะไรก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาไล่กันนะครับไปเรื่อยๆก็คือแต่งคำนิยามคณะกรรมการคุณสมบัติใบอนุญาตลง อัตราดอกเบี้ยข้อห้ามนะครับโทษแล้วก็ค่าธรรมเนียมนะครับเราจะไล่กันไปเรื่อยๆนะครับ อยู่กันยาวๆนะครับ ไม่ท้อถอยนะครับ ใครไม่สะดวกก็สามารถดูย้อนหลังได้นะ แต่ต้องหมั่นดูหมั่นตั้งใจนะครับเรื่อยๆนะครับ อย่าทิ้งระยะเวลาห่างกันไปลืมนะครับลืมได้นะครับ ขออนุญาตลบนะครับเราจะขึ้นกันนะครับ การอ่านเอกสารของพี่นะครับ แล้วแต่สไตล์ใครนะครับอาจจะชอบแบบอ่านแบบสรุปก็ได้นะครับอ่านแบบสรุปก็ได้มันก็ดีครับไม่ต้องเสียเวลานะครับเขาสรุปมาให้แล้วก็อ่านนะครับแต่พี่ก็อยากแนะนำนะครับอันนี้ ส่วนตัวความเห็นส่วนตัวนะครับไม่เกี่ยวกับใครไม่เกี่ยวกับอะไรนะครับก็อยากให้น้องถ้าน้องมีโอกาสมีเวลานะครับก็อยากให้น้องๆนะครับอ่านตัวพรบเต็มก่อนนะครับให้รู้ว่าเขาพูดถึงอะไร แล้วใจความจริงๆมันคืออะไรนะครับอ๋อมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะมันมาจากตรงนี้นะ ถ้าน้องได้อ่านตัวพรบเต็มแล้วก็ไปอ่านสรุปน้องจะมีความเข้าใจมากกว่านะครับความเข้าใจมากกว่า แต่ถ้าน้องไปอ่านตัวสรุปบางอย่างเขาอาจจะตัดตอน คำ หรือ มีประเด็นที่ไม่ได้พูดถึงอะไรเงี้ยครับแล้วคนออกข้อสอบก็ไปออกข้อสอบในประเด็นอื่นในที่เราไม่ได้อ่านเนี่ยอาจจะพอสรุปเงี้ยครับทำให้น้องอาจจะเสียโอกาสได้นะครับอะไรอาจจะแบบ เขาเรียกว่า อ๋อพอเห็นพอผ่านตา น่าจะใช่อะไรเงี้ยครับทำให้น้องแบบ คิดได้แบบอ๋อจะเป็นอย่างนี้นะครับมันจะทำให้เราแบบพอ ไอ้จริงพอมั่วมั่วอย่างมีหลักการนะประมาณนั้นดีกว่านะครับ มั่วอย่างมีหลักการนะครับ เรามาดูตัวพระราชบัญญัติกันดีกว่านะครับ ไม่ต้องการเสียเวลานะครับ น้องก็อาจจะได้พักผ่อนนะครับว่ากันไป คำนิยามครับ คำนิยามอยู่ในมาตรา 4 ครับเรามาดูกันครับ โรงรับจำนำนะครับหมายความว่าสถานที่รับจำนำซึ่งประกอบไปด้วยการรับสิ่งของเป็น ประกันหนี้เงินกู้เป็นธุระ และแต่ละรายมีจำนวนเงินไม่เกิน 100,000 บาท และหมายความรวมถึงการรับหรือสิ่งของโดยจ่ายเงินให้สำหรับสิ่งของนั้นเป็นธุระ แต่ละรายมีเงินไม่เกิน 100,000 บาทโดยมีข้อตกลงหรือ เข้าใจกันโดยตรง หรือโดยปริยายว่าจะได้ไถ่ถอนคืนภายหลัง จำนำนะครับก็คืออันดับแรกก็คือเป็นสถานที่ที่ประกอบการรับจำนำประกันเงินนะครับหนี้เงินกู้นะครับเป็นธุระประจำก็คือหนึ่งก็คือเรื่องของเกี่ยวกับมีสถานที่ ครับสองเป็นเรื่องของการทำธุรกิจนะครับเป็นธุรกิจเงินครับ นะครับประกันก็ดีเงินประกัน นี่ อะไรก็แล้วแต่นะครับนี่ เป็นธุระเขาเรียกว่าใช้คำว่าปกติธุระ ไม่ใช่วันนี้ฉันไม่ทำพรุ่งนี้ฉันจะทำ3 วันฉันจะไม่ทำอะไรเงี้ยไม่ได้นะครับเป็นปกตินะครับปกติ ธุรกิจนะครับเงินหนี้ประกันหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเงินการจำนำ จำนำเป็นสิ่งของ นะครับสิ่งของนะครับอะไรก็แล้วแต่นะครับตรงนี้ รวมถึงการรับหรือการซื้อสิ่งของโดยจ่ายเป็นเงินเป็นธุรกิจโดยเงินจำนวนไม่เกิน 100,000 บาท เกิน 100,000 บาทและสามารถไถ่ ถอน ภายหลัง ใช้คำว่า ไถ่ถอน ไถ่คืน อันนี้ก็คือคำนิยามนะครับของคำว่าโรงรับจำนำนะครับ โรงรับจำนำหมายถึงหนึ่งต้องมีสถานที่นะครับต้องมีสถานที่นะครับโรงรับจำนำประกอบการจำนำสิ่งของหรือประกันหนี้เงินกู้เป็นปกติธุระนะครับแต่ละรายมีจำนวนยอดไม่เกิน 100,000 บาทและหมายความรวมถึงเกี่ยวกับการรับหรือซื้อสิ่งของโดยจ่ายเงินให้สำหรับสิ่งของนั้นเป็นกิจธุระและ แต่ละรายมีจำนวนไม่เกิน 100,000 บาทและมีข้อตกลงกันว่า โดยตรงหรือปริยายว่าจะได้ไถ่คืนในภายหลังมีประมาณนะครับนี่ก็คือคำนิยาม การโรงรับจำนำหนึ่งมีสถานที่ไม่ใช่ว่าไปเปิดในตลาดนัดรับจำนำเองไม่ได้ครับก็ถือว่าไม่ใช่เป็นโรงรับจำนำสองเป็นกิจลักษณะเป็นธุรกิจการเงินหนี้เงินกู้หรือจำนำหรือสิ่งของอะไรก็แล้วแต่คุณต้องทำเป็นประจำครับเปิดทุกวันนะครับไม่ใช่ว่าวันนี้เปิดพรุ่งนี้2วันไม่เปิดวันนี้เปิดไม่ได้ครับตรงนี้มันเป็นธุรกิจประจำสามเงินจะไม่เกิน 100,000 บาท สี่ก็คือการไถ่ถอนสามารถไถ่ถอนได้คือภายหลังนี่คือคำนิยามคำว่าโรงรับจำนำครับโรงรับจำนำโรงรับจำนำนะครับ มาตรา4ครับสำคัญนะ สำคัญนะครับถ้าอ่านแล้วก็ลองแกะออกมาดูว่า โรงรับจำนำ มีองค์ประกอบอะไรบ้าง1สถานที่2ทำธุรกิจประจำ3ก็คือเงินไม่เกิน 104,000 สามารถไถ่ถอนคืนภายหลังได้นะครับตรงนี้นะครับ เรื่องโรงรับจำนำนะครับ ต่อไป ผู้รับจำนำหมายถึงผู้ได้รับอนุญาตในการจัดตั้งโรงรับจำนำทรัพย์จำนำหมายถึงสิ่งของที่รับจำนำเจ้าพนักงานผู้ออกใบอนุญาตหมายถึงเจ้าพนักงานผู้มีหน้าที่ออกใบอนุญาตในการรับจำนำและปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติซึ่งรัฐมนตรีแต่งตั้งขึ้นนะครับรัฐมนตรีหมายถึงรัฐมนตรีผู้รักษาการตามพระราชบัญญัตินี้คือรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยนั่นเองนะครับตรงนี้นะ ต่อไป มาตรา5ครับมาแล้วคณะกรรมการ คณะกรรมการควบคุมโรงรับจำนำนะครับตรงนี้ สังเกตนะครับมันไม่ใช่ว่าคณะกรรมการโรงรับจำนำนะครับมันจะมีคำว่าคณะกรรมการควบคุม สังเกตให้ดีนะครับเปิดก็ถามว่าคณะกรรมการใดอยู่ในภายใต้การดูแลของพรบโรงรับจำนำก็ต้องเป็นคณะกรรมการควบคุมนะครับควบคุมโรงรับจำนำนะครับ อยู่ในมาตรา 5 ประกอบไปด้วย 1. ปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับเป็นประธาน 2. อธิบดีกรมตำรวจ 3. อธิบดีกรมอัยการ 4 ก็คืออธิบดีกรมการปกครอง 5 อธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ 6 เป็นหัวหน้ากองทะเบียนกรมการตำรวจเป็นกรรมการและเลขานุการ มาดูกันนะครับตรงนี้ ยึดตามพรบเลยนะครับ 1 ประธาน 1 2 3 4 5 6 คนนะครับ มีทั้งหมด 6 คนนะครับ 6 คน นะครับมีทั้งหมด 6 คนนะครับ 6 คน นะครับมาตรา 5 โดยมีคณะกรรมการนะครับควบคุมโรงรับจำนำประกอบไปด้วย 1. ปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานกรรมการนะครับ 2. อธิบดีกรมตำรวจ 3. อธิบดีกรมอัยการ 4. อธิบดีกรมการปกครอง 5. อธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการนะครับ กระทรวงพมเขาเปลี่ยนใหม่เนาะ 6 ก็คือ หัวหน้ากองทะเบียนกรมตำรวจเป็นกรรมการและเลขานุการด้วยตรงนี้นะครับ เวลาข้อสอบก็ถาม นะครับก็ถามเรื่องของคณะกรรมการนะครับคณะกรรมการนะครับ เขาจะถามว่าคณะกรรมการควบคุมโรงรับจำนำมีกี่คน 6 คนครับ ต่อไปก็จะถามว่าคณะกรรมการควบคุมโรงรับจำนำเนี่ยใครเป็นประธาน ตอบนะครับก็คือ ปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับเป็นคณะกรรมการผมจะมีช้อยส์หลอกก็คือหนึ่งรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย2ปลัด3อธิบดีอะไรเงี้ยครับมันจะมีหลอกกันมันมึนๆนะครับเวลาน้องอ่านข้อสอบบ่อยๆน้องจะเจอข้อสอบแบบเขาหลอกกันมึนๆนะครับมึนๆนิดนึงนะครับแต่เนี่ยก็คือเป็นประธานนะครับ3ก็ถามว่าไอ้คณะกรรมการควบคุมโรงรับจำนำเนี่ยใครเป็นเลขาก็ต้องตอบว่าหัวหน้ากองทะเบียนกรมตำรวจเป็นกรรมการและเลขานุการด้วยนะครับตรงนี้นะครับก็จะมี วิธีการออกข้อสอบได้ก็มีมา3ข้อ4ข้อก็คือ1มีกี่คนใครเป็นประธานใครเป็นเลขาอะไรประมาณนี้นะครับตรงนี้นะครับก็มีประมาณนี้นะครับนี่คือคณะกรรมการควบคุมนะครับคณะกรรมการจะมีคำว่าควบคุมด้วยนะไม่ใช่คณะกรรมการโรงรับจำนำนะครับสังเกตให้ดีนะครับเพราะว่าจะมีอำนาจหน้าที่ในการควบคุมปริมาณและก็สถานที่นะครับที่นี่หลักๆเลยนะครับ ต่อไปนะครับมาตรา7จะไม่มีอะไรมากมายการประชุมต้องมีการประชุมอย่างน้อยเกินกึ่งหนึ่งของคณะกรรมการก็ไม่มีอะไรครับการชี้ขาดก็เสียงข้างมากอะไรก็ไม่มีอะไรนะครับต่อไปเราจะมีมาตรา6เรามาดูอำนาจหน้าที่นิดหนึ่งอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการนะครับจะมีคณะหน้าที่ของคณะกรรมการนะครับ ของคณะกรรมการควบคุมโรงรับจำนำขออนุญาตนั่งนะครับนิดหนึ่งตอนนี้น้องดูถ้าเอาแต่เอกสารให้จะดูง่ายนะครับ อำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการนะครับมาตรา 6 นะครับก็คือคณะกรรมการควบคุมโรงรับจำนำมีอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้ 1. กำหนดท้องที่ที่จะอนุญาตให้ตั้งโรงรับจำนำกำหนดเลยครับว่าในสถานที่เนี่ยอย่างเช่นจังหวัดสิงห์บุรีนะครับจังหวัดสิงห์บุรีอำเภอเมืองสามารถตั้งโรงรับจำนำได้กี่โรง กี่แห่งนะครับตรงนี้นะครับถ้าเขาบอกว่าตั้งได้3แห่งก็3แห่งนะครับตามนั้นนะครับถามว่าขอเติมได้ไหมได้ก็ทำเรื่องขอมาที่คณะกรรมการควบคุมโรงจำนำว่าเนื่องจากว่ามีประชากรเพิ่มเติมมีความต้องการของประชาชนขอเพิ่มจาก3เป็น4เป็น5ได้ไหมได้ครับตรงนี้เดี๋ยวคณะกรรมการโรงรับจำนำเขาจะพิจารณาให้นะครับตรงนี้ข้อ2ครับ กำหนดจำนวนโรงรับจำนำในพื้นที่ที่เห็นสมควรก็กำหนดว่าเฮ้ยจังหวัด ชัยนาทนะครับชัยนาท มีจำนวนโรงรับจำนำน่าจะมีโรงรับจำนำได้นะของอำเภอเมืองนะสัก3มันเพิ่มเป็น4ได้ไหม5ได้ไหมก็สามารถกำหนดจำนวนสถานที่ว่าอำเภอที่ใดบริเวณใดสามารถตั้งได้2กำหนดจำนวนสถานที่3พิจารณาคำขออนุญาตตั้งโรงรับจำนำหรือคำขอย้ายตั้งสถานที่โรงรับจำนำพิจารณานะครับเมื่อตั้งมีที่ตั้งแล้วจำนวนแล้วเมื่อมีการขอก็สามารถพิจารณาว่าคำขอนั้นสามารถดำเนินการได้ไหมหรือจะขอย้ายโรงรับจำนำได้ไหมเนื่องจากว่าเกิดอุบัติเรื่องของเกี่ยวกับพายุน้ำท่วมไฟไหม้อย่างเงี้ยครับก็ขอย้ายจากที่ตั้งเดิมไปอยู่ที่ตั้งใหม่ได้ไหมนะครับตรงนี้ ก็เป็นคนที่คณะกรรมการมีอำนาจในการพิจารณาเพราะบางแห่งนะครับอันนี้เราพูดถึงเนาะ บางทีตั้งอยู่ไม่เคยน้ำท่วมเคยน้ำท่วมบ่อยๆปีนี้ก็ท่วมปีที่แล้วก็ท่วมปีก่อนนู้นก็ท่วมมันทำให้ของที่รับจำนำเกิดความเสียหายอย่างเงี้ยก็เลยขอพิจารณาย้ายได้ไหมก็เป็นอำนาจในการพิจารณาของเขานะครับข้อที่4ครับการดำเนินการอย่างอื่นตามที่พระราชบัญญัติไว้ในพระราชบัญญัตินี้ก็เรื่องของเกี่ยวกับการพักใบอนุญาตการเพิกถอนใบอนุญาตนั่นเองนะครับตรงนี้นะครับในมาตรา4นะครับในหัวข้อ4นะครับ การกำหนดนะครับตาม วงเล็บ1และวงเล็บ2ให้ประกาศตามณศาลากลางจังหวัดก็คือเรื่องของการกำหนดสถานที่ก็ดีการกำหนดจำนวนของโรงรับจำนำในแต่ละพื้นที่ก็ดีเนี่ยครับต้องมีประกาศนะครับในที่ตั้งของศาลากลางว่าการจังหวัดนั้นๆนะครับว่าที่ไหนสามารถตั้งได้เท่าไหร่นะครับเผื่อข้อสอบเขาถามนะครับว่าการตั้งก็ดีการตั้งการกำหนดแห่งก็ดีการตั้งจำนวนก็ดีเนี่ยครับต้องมีการประกาศณที่ใดก็ต้องประกาศณที่ศาลาว่าการจังหวัดในท้องที่นั้นๆนะครับตรงนี้นะครับ ถ้าอยากรู้นะครับ นะครับก็ไปดูได้ครับก็ตั้งว่าเฮ้ยที่นี่มีเท่าไหร่ยังไงสามารถตั้งได้เพิ่มไหม ถ้าจะขอเพิ่มต้องทำยังไงเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่เขาจะมีการนำเรื่องต่างๆคำร้องเข้าสู่กระบวนการ คณะเข้าสู่คณะกรรมการควบคุมโรงรับจำนำในการพิจารณาขอเพิ่มเติมหรือลดหรือย้ายอะไรก็แล้วแต่ได้ครับนะครับนี่คือมาตรา 6 นั่นเองมาตรา 6 สำคัญนะครับนิดนึง เผื่อเขาถามนะครับเผื่อเขาถามนะครับอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการชุดนี้ ครับตั้งที่ไหนจำนวนเท่าไหร่การย้ายหรือการพักหรือการเพิกถอนใบอนุญาตอะไรก็แล้วแต่เป็นอำนาจของคณะกรรมการนะครับคณะกรรมการควบคุมโรงรับจำนำมาตรา 7 ไม่มีอะไรที่บอกไปแล้วก็คือเรื่องของการประชุมการชี้ขาด การให้ ไม่ให้มีการตั้งประจำก่อนที่ได้รับอนุญาตอะไรนี้ครับว่ากันไปนะครับ